ยอห์นบทที่10อุปมาเรื่องคอกแกะ เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า คนที่ไม่ได้เข้าไปในคอกแกะทางประตูแต่ปีนเข้าไปทางอื่นนั้นเป็นขโมยและโจร แต่คนที่เข้าทางประตูก็เป็นผู้เลี้ยงแกะ คนเฝ้าประตูจึงเปิดประตูให้คนนั้นแกะย่อมฟังเสียงของท่าน ท่านเรียกชื่อแกะของท่านและนำออกไป เมื่อท่านต้อนแกะของท่านออกไปหมดแล้วก็เดินนำหน้าและแกะก็ตามไปเพราะรู้จักเสียงของท่านส่วนคนอื่นแกะจะไม่ตามเลยแต่จะหนีจากเขาเพราะไม่รู้จักเสียงของคนอื่น เรื่องเปรียบนี้พระเยซูตรัสกับพวกเขาแต่เขาเหล่านั้นไม่เข้าใจความหมายของพระดำรัสที่พระองค์ตรัสกับเขาเลย พระเยซูทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาอีกว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าเราเป็นประตูของแกะทั้งหลายทุกคนที่มาก่อนเรานั้นเป็นขโมยและโจร แต่ฝูงแกะไม่ได้ฟังพวกเขาเราเป็นประตูถ้าใครเข้าไปทางเราคนนั้นจะรอดเขาจะเข้าออกแล้วก็จะพบอาหาร ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลายเรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ คนที่รับจ้างไม่ได้เป็นผู้เลี้ยงแกะฝูงแกะไม่ได้เป็นของเขาเมื่อเห็นสุนัขป่ามาเขาจึงละทิ้งฝูงแกะหนีไป สุนัขป่าก็ไล่กัดกินพวกแกะจนกระจัดกระจายเขาหนีเพราะเขาเป็นเพียงลูกจ้างและไม่ได้เป็นห่วงแกะเลย เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเรารู้จักแกะของเราและแกะของเราก็รู้จักเรา เหมือนอย่างที่พระบิดาทรงรู้จักเราและเรารู้จักพระบิดา และเราสละชีวิตเพื่อฝูงแกะ แกะอื่นที่ไม่ได้เป็นของคอกนี้เราก็มีอยู่ แกะพวกนั้นเราก็ต้องพามาด้วย และแกะพวกนั้นจะฟังเสียงของเราแล้วจะรวมเป็นฝูงเดียวและมีผู้เลี้ยงเพียงผู้เดียวเพราะเหตุนี้พระบิดาจึงทรงรักเราเพราะเราสละชีวิตของเราเพื่อจะรับชีวิตนั้นคืนมาอีก ไม่มีใครชิงชีวิตไปจากเราได้แต่เราสละชีวิตตามที่เราตั้งใจเอง เรามีสิทธิอำนาจที่จะสละชีวิตนั้นและมีสิทธิอำนาจที่จะรับคืนมาอีก คำกำชับนี้เราได้รับมาจากพระบิดาของเรา คำสอนเหล่านี้ทำให้พวกยิวแตกคอกันอีก พวกเขาหลายคนพูดว่าเขามีผีสิงและเป็นบ้าไปฟังเขาทำไม คนอื่นๆก็พูดว่าคำสอนแบบนี้ไม่ได้เป็นของคนที่มีผีสิง ผีจะทำให้คนตาบอดมองเห็นได้หรือ พวกยิวปฏิเสธพระเยซู ขณะนั้นเป็นเทศกาลฉลองพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม และเป็นฤดูหนาว พระเยซูทรงดำเนินอยู่ในบริเวณพระวิหารที่เฉลียงของซาโลมอน พวกยิวก็พากันมาห้อมล้อมพระองค์และทูลว่า ท่านจะให้เราสงสัยไปอีกนานแค่ไหน ถ้าท่านเป็นพระคริสต์ก็จงบอกให้ชัดเจนเถิด พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราบอกพวกท่านแล้ว แต่ท่านไม่เชื่อ สิ่งที่เราทำในพระนามพระบิดาของเราก็เป็นพยานให้กับเรา แต่พวกท่านไม่เชื่อ เพราะท่านไม่ได้เป็นแกะของเรา แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นก็ตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะทั้งหลาย แกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศ และจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นให้แก่เราทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง และไม่มีใครสามารถชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ เรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พวกยิวจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาอีก จะขว้างพระองค์ให้ตาย พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า เราแสดงให้ท่านเห็นการดีหลายอย่างของพระบิดา พวกท่านหยิบก้อนหินจะขว้างเราให้ตาย เพราะการดีข้อไหน พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่า เราจะขว้างท่านไม่ใช่เพราะการดีใดๆ แต่เพราะการพูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้า พระเยซูตรัสว่า ในพระคัมภีร์ของท่านมีคำเขียนไว้ไม่ใช่หรือว่า เรากล่าวว่าพวกท่านเป็นพระ ถ้าคนที่รับพระวจนะของพระเจ้าได้ชื่อว่าเป็นพระ และจะฝ่าฝืนพระคัมภีร์ไม่ได้ พวกท่านจะกล่าวหาผู้ที่พระบิดาทรงตั้งไว้เป็นพิเศษ และทรงใช้เข้ามาในโลกว่า ท่านกล่าวคำหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะเรากล่าวว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างนั้นหรือ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติพระราชกิจของพระบิดาของเรา ก็อย่าวางใจเราเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติพระราชกิจนั้น แม้ว่าท่านไม่วางใจในเรา ก็จงวางใจในพระราชกิจเหล่านั้นเถิด เพื่อท่านจะได้รู้และเข้าใจว่า พระบิดาทรงอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระบิดา พวกเขาพยายามจะจับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง แต่พระองค์ทรงรอดพ้นจากมือของเขา พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีก และไปถึงตำบลที่ยอห์นเคยให้บัพติศมา แล้วพระองค์ทรงพักอยู่ที่นั่น คนจำนวนมากพากันมาหาพระองค์กล่าวว่า ถึงยอห์นไม่ได้ทำหมายสำคัญอะไรเลย แต่ทุกสิ่งที่ยอห์นกล่าวถึงท่านผู้นี้เป็นความจริง และมีคนที่นั่นหลายคนวางใจในพระองค์ ยอห์นบทที่ 11 การตายของลาซารัส มีชายคนหนึ่งชื่อลาซารัสกำลังป่วยอยู่ที่เบธานี ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มารีและมาธาพี่สาวของนางอยู่นั้น มารีคนนี้คือหญิงที่เอาน้ำมันหอมชโลมพระองค์ และเอาผมเช็ดพระบาทของพระองค์ ลาซารัสน้องชายของนางกำลังป่วยอยู่ ดังนั้นพี่สาวทั้งสองจึงส่งข่าวไปทูลพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่พระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วยอยู่ แต่เมื่อพระเยซูทรงได้ยิน พระองค์ตรัสว่า โรคนี้จะไม่ถึงตาย แต่เกิดขึ้นเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระเจ้า เพื่อให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพราะโรคนี้ พระเยซูทรงรักมาธาและน้องสาวของนางและลาซารัส เมื่อพระองค์ทรงได้ยินว่าลาซารัสป่วย พระองค์กลับทรงพักอยู่ต่ออีก2 วัน ในที่ที่พระองค์ประทับอยู่นั้น หลังจากนั้น พระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้เรากลับเข้าไปในแคว้นยูเดียกันอีก พวกสาวกทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ เมื่อเร็วๆนี้ พวกยิวหาโอกาสเอาหินขว้างพระองค์ให้ตาย แล้วพระองค์ยังจะเสด็จไปที่นั่นอีกหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า กลางวันมี12 ชั่วโมงไม่ใช่หรือ ถ้าใครเดินตอนกลางวันเขาจะไม่สะดุด เพราะเขาเห็นความสว่างของโลกนี้ แต่ถ้าใครเดินตอนกลางคืนเขาจะสะดุด เพราะไม่มีความสว่างในตัวเขา พระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงตรัสกับพวกเขาว่า ลาซารัส สหายของพวกเราหลับไปแล้ว แต่เรากำลังจะไปปลุกให้เขาตื่น พวกสาวกทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเขาหลับอยู่ เขาก็จะมีอาการดีขึ้น พระเยซูตรัสถึงการตายของลาซารัส แต่พวกสาวกคิดว่า พระองค์ตรัสถึงการนอนหลับพักผ่อน ดังนั้นพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาตรงๆว่า ลาซารัสตายแล้ว และเพราะเห็นแก่พวกท่าน เราจึงยินดีที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อท่านจะได้เชื่อ อย่างไรก็ดี ให้พวกเราไปหาเขากันเถิด โทมัสที่เรียกว่า ดิดุโมส จึงพูดกับเพื่อนสาวกว่า ให้เราไปด้วยกันกับพระองค์ เพื่อจะได้ตายกับพระองค์ พระเยซูทรงเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึง ก็พบว่าเขาเอาลาซารัสไปไว้ในอุโมงค์ฝังศพ4 วันแล้ว หมู่บ้านเบธานีอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม คือห่างกันประมาณ3 กิโลเมตร พวกยิวหลายคนมาหามาธาและมารี เพื่อปลอบโยนเรื่องน้องชาย เมื่อมาธารู้ข่าวว่าพระเยซูกำลังเสด็จมา นางก็ออกไปต้อนรับพระองค์ แต่มารีนั่งอยู่ในบ้าน มาธาทูลพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระองค์อยู่ที่นี่ น้องชายของข้าพระองค์ก็คงไม่ตาย แต่ข้าพระองค์ก็ทราบว่า ไม่ว่าสิ่งใดที่พระองค์ทูลขอจากพระเจ้าในเวลานี้ พระเจ้าก็จะประทานแก่พระองค์ พระเยซูตรัสกับนางว่า ลาซารัสจะเป็นขึ้นมาอีก มาธาทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์ทราบว่าเขาจะเป็นขึ้นในวันสุดท้าย เมื่อคนทั้งปวงจะเป็นขึ้นมา พระเยซูตรัสกับนางว่า เราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีก แม้ว่าเขาจะตายไป และทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลย เธอเชื่ออย่างนี้ไหม มาธาทูลพระองค์ว่า เชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่า พระองค์เป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าที่เสด็จมาในโลก พระเยซูทรงกันแสง เมื่อทูลอย่างนี้แล้ว มาธาก็กลับไปเรียกมารีน้องสาว กระซิบว่า อาจารย์เสด็จมาแล้วและทรงเรียกเธอ เมื่อมารีได้ยินก็รีบลุกขึ้นไปเฝ้าพระองค์ ขณะนั้นพระเยซูยังไม่ได้เสด็จเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ยังอยู่ที่ที่มาธาพบพระองค์นั้น เมื่อพวกยิวกำลังปลอบโยนมารีอยู่ที่บ้าน พวกเขาเห็นมารีรีบลุกขึ้นเดินออกไป พวกเขาจึงตามไป นึกว่านางจะไปร้องไห้ที่อุโมงค์ฝังศพ เมื่อมารีมาถึงที่ที่พระเยซูประทับอยู่ และเห็นพระองค์แล้ว จึงกราบลงที่พระบาทของพระองค์ ทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระองค์อยู่ที่นี่ น้องชายของข้าพระองค์ก็คงไม่ตาย เมื่อพระเยซูทอดพระเนตร เห็นมารีร้องไห้ และพวกยิวที่ตามมาก็ร้องไห้ด้วย พระองค์สะเทือนพระทัยและทรงเป็นทุกข์ พระองค์ตรัสว่า พวกท่านเอาศพของเขาไปไว้ที่ไหน พวกเขาทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าข้าเชิญมาดูเถิด พระเยซูทรงกันแสง พวกยิวจึงกล่าวว่า ดูสิว่าท่านรักเขาเพียงไร แต่บางคนก็พูดว่า ท่านผู้นี้ทำให้คนตาบอดมองเห็น จะทำให้คนนี้ไม่ตายไม่ได้หรือ พระเยซูทรงทำให้ลาซารัสเป็นขึ้นจากตาย พระเยซูสะเทือนพระทัยอีก จึงเสด็จมาถึงอุโมงค์ฝังศพ อุโมงค์นั้นเป็นถ้ำ มีหินก้อนหนึ่งวางปิดปากอุโมงค์ไว้ พระเยซูตรัสว่า จงเอาหินออกเสีย มาธาพี่สาวของคนตายจึงทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ศพคงจะมีกลิ่นเหม็นแล้ว เพราะว่าน้องตายมา4 วันแล้ว พระเยซูตรัสกับนางว่า เราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเธอเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พวกเขาจึงเอาหินออก พระเยซูแหงนพระพักตร์ขึ้นตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์โปรดฟังข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทราบว่า พระองค์ทรงฟังข้าพระองค์อยู่เสมอ แต่ที่ข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ ก็เพราะเห็นแก่ฝูงชนที่ยืนอยู่ที่นี่ เพื่อพวกเขาจะได้เชื่อว่า พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงร้องเสียงดังว่า ลาซารัสออกมาเถิด คนตายนั้นก็ออกมา มีผ้าพันมือและเท้า และที่หน้าก็มีผ้าพันอยู่ด้วย พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า จงแกะผ้าที่พันออกแล้วปล่อยเขาเถิด แผนการประหารพระเยซู ดังนั้นเมื่อพวกยิวหลายคนที่มาหามารี เห็นการกระทำของพระเยซูก็วางใจในพระองค์ แต่บางคนไปหาพวกฟาริสี เล่าเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงทำให้เขาฟัง ฉะนั้นพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีก็เรียกประชุมสมาชิกสภาแล้วพูดกันว่า เราจะทำอย่างไรกันดี เพราะว่าชายคนนี้ทำหมายสำคัญมากมาย ถ้าเราปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ต่อไป ทุกคนก็จะเชื่อถือเขา แล้วพวกโรมันก็จะมาทำลายทั้งพระวิหารและชาติของเรา แต่คนหนึ่งในพวกเขาที่ชื่อคายาฟาส ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตในปีนั้น กล่าวกับพวกเขาว่า พวกท่านช่างไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่รู้หรือว่าเป็นการดีสำหรับพวกท่านที่จะมีคนหนึ่งตายเพื่อประชาชน แทนที่จะให้คนทั้งชาติต้องพินาศ เขาไม่ได้กล่าวอย่างนั้นตามความคิดของเขาเอง แต่เพราะเหตุที่เขาเป็นมหาปุโรหิตประจำการในปีนั้น เขาจึงกล่าวเป็นคำพยากรณ์ว่า พระเยซูจะสิ้นพระชนแทนชนชาตินั้น และไม่ใช่แทนชาติยิวเท่านั้น แต่เพื่อรวบรวมลูกพระเจ้าที่กระจัดกระจายให้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว นับตั้งแต่วันนั้น พวกเขาจึงวางแผนที่จะฆ่าพระองค์ เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงไม่เสด็จไปมาท่ามกลางพวกยิวอย่างเปิดเผยอีก แต่เสด็จออกจากที่นั่นไปยังถิ่นที่อยู่ใกล้ถิ่นทุรกันดาร ถึงเมืองหนึ่งชื่อเอฟราอิม และประทับอยู่ที่นั่นกับพวกสาวก ขณะนั้นใกล้จะถึงเทศกาลปัสกาของพวกยิวแล้ว มีชาวชนบทจำนวนมากขึ้นไปที่กรุงเยรูซาเล็ม ก่อนเทศกาลปัสกาเพื่อชำระตัว เมื่อพวกเขาชุมนุมกันอยู่ในบริเวณพระวิหาร พวกเขาก็มองหาพระเยซูพูดกันว่า คิดอย่างไร พระองค์จะไม่เสด็จมาในงานเทศกาลนี้หรือ พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสีก็ออกคำสั่งว่า หากใครรู้ว่าพระองค์อยู่ที่ไหน ให้มาบอกพวกเขาเพื่อจะได้ไปจับพระองค์ ยอห์นบทที่ 12 การฉโลมที่เบธานี ก่อนปัสกา6 วัน พระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธานี ซึ่งเป็นที่อยู่ของลาซารัส ผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นขึ้นจากตาย พวกเขาจัดงานเลี้ยงพระองค์ มาธาก็ปรนนิบัติอยู่ และลาซารัสก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมรับประทานอาหารกับพระองค์ มารีเอาน้ำมันหอมนาราดาบริสุทธิ์ หนักประมาณครึ่งกิโลกรัม ซึ่งมีราคาแพงมาก มาชโลมพระบาทพระเยซู และเอาผมเช็ดพระบาทของพระองค์ เรือนก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันนั้น แต่สาวกคนหนึ่งของพระองค์ ชื่อยูดาสอิสคาริโอต คนที่จะทรยศพระองค์ พูดว่า ทำไมไม่เอาน้ำมันนั้นไปขาย ได้เงินสัก300 เดนาริอัน แล้วแจกให้กับคนจน เขาพูดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเขาเอาใจใส่คนจน แต่เพราะเขาเป็นหัวขโมย เขาถือกระเป๋าเก็บเงิน และยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้นไป พระเยซูตรัสว่า อย่าห้ามนางเลย ให้นางเก็บน้ำมันนี้ไว้จนถึงวันฝังศพของเรา เพราะว่ามีคนจนอยู่กับพวกท่านเสมอ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ แผนการปองร้ายลาซารัส พวกยิวจำนวนมากรู้ว่าพระองค์ประทับที่นั่นจึงมาเฝ้าพระองค์ ไม่ใช่มาเพราะพระเยซูเท่านั้น แต่เพื่อจะเห็นลาซารัส คนที่พระองค์ทรงให้เป็นขึ้นมาจากตายด้วย ดังนั้นพวกหัวหน้าปุโรหิตจึงคิดจะฆ่าลาซารัสด้วย เพราะลาซารัสเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกยิวหลายคนแยกตัวไป และวางใจในพระเยซู พระเยซูเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต วันรุ่งขึ้น เมื่อมหาชนที่มาร่วมงานเทศกาลนั้น ได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาก็ถือทางอินทผลัมพากันออกไปต้อนรับพระองค์ร้องว่าโฮซันนาขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอลทรงพระเจริญ และพระเยซูทรงพบลูกลาตัวหนึ่งจึงทรงลานั้นดังคำที่เขียนไว้ว่าธิดาแห่งซีโยนเอ๋ยอย่ากลัวเลยจงดูกษัตริย์ของเธอเสด็จมาประทับบนลูกลา ทีแรกพวกสาวกของพระองค์ไม่เข้าใจเหตุการณ์นั้น แต่หลังจากพระเยซูทรงรับพระเกียรติแล้วเขาจึงระลึกได้ว่ามีคำเช่นนั้นเขียนไว้กล่าวถึงพระองค์และพวกเขาเองเคยทำอย่างนั้นถวายพระองค์ ฝูงชนที่อยู่กับพระองค์เมื่อครั้งพระองค์ทรงเรียกลาซารัสออกมาจากอุโมงค์ฝังศพ และให้เป็นขึ้นมาจากตายนั้น ก็เป็นพยานในสิ่งที่เขาทั้งหลายได้ยินและได้เห็น เหตุที่ฝูงชนพากันไปหาพระองค์ก็เพราะเขาได้ยินว่าพระองค์ทรงทำหมายสำคัญนั้น พวกฟาริสีจึงพูดกันว่าเห็นไหมเราทำอะไรไม่ได้เลยดูซิโลกตามเขาไปหมดแล้ว พวกกรีกบางคนปรารถนาจะเห็นพระเยซู ในบรรดาคนที่ขึ้นไปนมัสการที่งานเทศกาลนั้นมีพวกกรีกอยู่ด้วย พวกเขาไปหาฟิลิปซึ่งมาจากหมู่บ้านเบธไซดาในแคว้นกาลิลีแล้วพูดกับเขาว่าท่านเจ้าข้าเราอยากจะเห็นพระเยซู ฟิลิปจึงไปบอกอันดรูและอันดรูกับฟิลิปไปทูลพระเยซู และพระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่าถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับพระเกียรติ เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงดินและตายไป ก็จะคงอยู่เมล็ดเดียวแต่ถ้าตายไปแล้วก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก คนที่รักชีวิตตัวเองต้องเสียชีวิต และคนที่เกลียดชังชีวิตตัวเองในโลกนี้จะรักษาชีวิตนั้นไว้นิรันดร์ถ้าใครจะปรนนิบัติเราคนนั้นต้องตามเรามา และเราอยู่ที่ไหนผู้ปรนนิบัติของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย ถ้าใครปรนนิบัติเราพระบิดาจะประทานเกียรติแก่ผู้นั้น บุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้น เดี๋ยวนี้ใจของเราเป็นทุกข์จะให้เราพูดอย่างไร ข้าแต่พระบิดาขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากช่วงเวลานี้อย่างนั้นหรือ แต่เพื่อจุดประสงค์นี้เองเราจึงมาถึงช่วงเวลานี้ ข้าแต่พระบิดา ขอพระองค์ทรงให้พระนามของพระองค์รับพระเกียรติ แล้วก็มีพระสุรเสียงดังมาจากฟ้าว่า เราให้รับเกียรติแล้วและเราจะให้รับเกียรติอีก ฝูงชนที่ยืนอยู่ที่นั่นได้ยินเสียงนั้นก็พูดกันว่าฟ้าร้อง คนอื่นๆว่าทูตสวรรค์องค์หนึ่งกล่าวกับพระองค์ พระเยซูตรัสตอบว่าเสียงนี้เกิดขึ้นเพื่อพวกท่านไม่ใช่เพื่อเรา เดี๋ยวนี้การพิพากษามาถึงโลกนี้แล้ว เดี๋ยวนี้ผู้ครองโลกนี้จะถูกกำจัดออกไป เมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดินโลกแล้ว เราจะชักนำทุกคนให้มาหาเรา พระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่อแสดงว่าพระองค์จะสิ้นพระชนอย่างไร ฝูงชนจึงทูลพระองค์ว่า เราทราบจากธรรมบัญญัติว่าพระคริสต์จะอยู่เป็นนิจ ท่านพูดได้อย่างไรว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้น บุตรมนุษย์นั้นคือใคร พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า ความสว่างจะอยู่ท่ามกลางพวกท่านอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อยังมีความสว่างอยู่ก็จงเดินไปเถิด เพื่อที่ว่าความมืดจะได้ตามท่านไม่ทัน คนที่เดินอยู่ในความมืดย่อมไม่รู้ว่าตนไปทางไหน ขณะที่พวกท่านมีความสว่าง จงวางใจในความสว่างนั้น เพื่อจะได้เป็นลูกของความสว่าง พวกยิวไม่วางใจในพระเยซู เมื่อพระเยซูตรัสอย่างนั้นแล้วก็ทรงจากไป และทรงซ่อนพระองค์ให้พ้นจากพวกเขา ถึงแม้ว่าพระองค์ทรงทำหมายสำคัญมากมายหลายอย่างให้เขาเห็น พวกเขาก็ยังไม่วางใจในพระองค์ ทั้งนี้เพื่อจะสำเร็จตามคำของอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะที่ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าใครจะเชื่อสิ่งที่เราประกาศ และพระกรของพระเจ้าทรงสำแดงแก่ใคร เพราะเหตุนี้พวกเขาจึงเชื่อวางใจไม่ได้ เพราะอิสยาห์กล่าวไว้อีกว่า พระองค์ทรงปิดตาของพวกเขา และทำใจของเขาให้แข็งกระด้างไป เกรงว่าพวกเขาจะเห็นด้วยตา และเข้าใจด้วยจิตใจ และหันกลับมาให้เรารักษาเขาให้หาย อิสยาห์กล่าวอย่างนี้ เพราะว่าท่านเห็นพระสิริของพระองค์ และกล่าวถึงพระองค์ อย่างไรก็ดี แม้แต่ในพวกเจ้าหน้าที่เองก็มีหลายคนวางใจในพระองค์ แต่พวกเขาไม่ยอมรับพระองค์อย่างเปิดเผย เพราะกลัวพวกฟาริสี เขากลัวว่าจะถูกขับออกจากธรรมศาลา เพราะว่าพวกเขารักการชมของมนุษย์มากกว่าการชมของพระเจ้า พระดำรัสของพระเยซูเป็นหลักพิพากษา และพระเยซูทรงประกาศว่า คนที่วางใจเรานั้นไม่ได้วางใจในเราเอง แต่วางใจในพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา และคนที่เห็นเราก็เห็นผู้ทรงใช้เรามา เราเข้ามาในโลกเป็นความสว่าง เพื่อทุกคนที่วางใจในเราจะไม่อยู่ในความมืด เราไม่พิพากษาคนที่ได้ยินถ้อยคำของเราและไม่ทำตาม เพราะว่าเราไม่ได้มาเพื่อจะพิพากษาโลก แต่มาเพื่อจะช่วยโลกให้รอด ถ้าใครไม่ยอมรับเราและไม่รับคำของเรา จะมีสิ่งหนึ่งพิพากษาเขา คำที่เรากล่าวแล้วนั่นแหละ จะพิพากษาเขาในวันสุดท้าย เพราะเราไม่ได้กล่าวตามใจเราเอง แต่พระบิดาผู้ทรงใช้เรามา เป็นผู้บัญชาเราว่าจะกล่าวอะไรหรือพูดอะไร เรารู้ว่าพระบัญญัติของพระองค์นั้นเป็นชีวิตนิรันดร์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดนั้น เราก็พูดตามที่พระบิดาทรงบอกเรา